หลังจากนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่ได้กล่าวสุนทรพจน์ต่อที่ประชุมใหญ่วิสามัญของพรรคประชาธิปัตย์แสดงวิสัยทัศน์และจุดยืนเกี่ยวกับการนำพาพรรคประชาธิปัตย์เข้าสู่สนามเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้โดยประกาศจุดยืนเรื่องการทำการเมืองสุจริตประชาธิปไตยบริสุทธิ์ต่อต้านคัดค้านการซื้อตัวสสและการซื้อเสียงซึ่งตอนหนึ่งนายอภิสิทธิ์ได้พูดว่าพรรคที่พยายามดูดสสด้วยอำนาจเงินหรืออำนาจรัฐหรืออะไรก็แล้วแต่ผมดูฟุตบอลอังกฤษนะครับระวังนะครับศูนย์หน้าฟอร์มดีๆค่าตัวแพงที่สุดย้ายสโมสรไปแล้วมันยิงไม่ได้สักประตูกับอีกตอนหนึ่งได้พูดว่าผมฟังเพลงสากลเพิ่งซื้อเทเลอร์สวิฟแผ่นล่าสุดเทเลอร์สวิฟบอกว่าแก้วที่แตกจะมีความคมมากขึ้นฉะนั้นใครจะมาทุบประชาธิปัตย์เหมือนกำลังทุบแก้วให้แตกผมบอกว่าถ้าทุบเสร็จเมื่อไหร่ผมจะเอาแก้วที่แตกนั้นไปตัดวงจรอุบาทการซื้อเสียงและการคอร์รัปชันในประเทศไทยแสดงให้เห็นว่านายอภิสิทธิ์เข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครั้งนี้ประกาศชัดเจนต่อต้านการซื้อตัวสสและการซื้อเสียงซึ่งจะทำสำเร็จได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับผลการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นว่าพรรคประชาธิปัตย์สามารถฟันฝ่าอุปสรรคการซื้อตัวสสการดูดสสที่กำลังแพร่หลายและรุนแรงและสสที่ขายตัวก็จะนำเงินไปซื้อเสียงเพื่อให้ได้มาซึ่งตำแหน่งสสในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นนี้คำพูดของนายอภิสิทธิ์หรือการประกาศหยุดยืนการต่อต้านการซื้อตัวสสและการซื้อเสียงของนายอภิสิทธิ์ถ้าเปรียบเทียบกับผลการสำรวจของสวนดุสิตโพลประจำสัปดาห์นี้สวนดุสิตโพลของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตสำรวจความคิดเห็นของประชาชนทั้งประเทศเรื่องย้ายพรรคย้ายใจประชาชนพบว่า หนึ่ง การย้ายพรรคเป็นเรื่องปกติทางการเมืองร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดสามสอง สอง มองว่านักการเมืองขายตัวซื้อตัวกันหรือดูดสสร้อยละ ห้าสิบสองจุดเก้าหนึ่ง แสดงให้เห็นว่าประชาชนเห็นว่าการซื้อตัวสสดูดสสเป็นเรื่องปกติประชาชนก็คงจะไม่สามารถที่จะต่อต้านได้เมื่อประชาชนเห็นว่าสสขายตัวมีการซื้อตัวสสประชาชนก็ขายเสียงให้กับสสเหมือนกับเป็นเรื่องปกติเกิดขึ้นในการเมืองไทยซึ่งเป็นสัญญาณอันตรายสำหรับการเมืองในการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันอย่างเปิดเผยและเป็นความปกติในความรู้สึกของประชาชนกับอีกคำถามของสวนดุสิตโพลสาเหตุที่นักการเมืองย้ายพรรคเกิดขึ้นจาก หนึ่ง ต้องการหาพรรคที่มีอุดมการณ์ตรงกับตัวเองร้อยละ ห้าสิบแปดจุดสี่หก สอง คิดว่าพรรคเดิมอาจจะแพ้เลือกตั้งร้อยละ สี่สิบ แปดจุดสามสี่ นั่นแสดงว่าการย้ายพรรคการขายตัวการดูดสสจะอ้างเรื่องอุดมการณ์ที่ต้องการจะย้ายพรรคไปอยู่พรรคการเมืองใหม่ก็เพราะอุดมการณ์ซึ่งประชาชนเข้าใจเช่นนั้นเพราะนักการเมืองก็จะอธิบายว่าที่ย้ายพรรคก็เพราะอุดมการณ์ตรงกันกับคิดว่าถ้าไม่ย้ายก็จะแพ้เลือกตั้งก็น่าจะมาจากกระแสพรรคการเมืองมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่สาเหตุของการแพ้เลือกตั้งนอกจากกระแสพรรคที่สังกัดตกต่ำจำเป็นต้องย้ายพรรคสังกัดใหม่ส่วนหนึ่งก็มาจากการขายตัวเอาเงินมาซื้อเสียงเมื่อพรรคเก่าหรือพรรคเดิมไม่มีเงินให้มากเพียงพอก็จำเป็นที่จะไปหาพรรคการเมืองใหม่เพื่อจะใช้เงินจำนวนมากในการซื้อเสียงเพราะเป็นปกติของนักการเมืองถ้าเริ่มต้นจากการซื้อเสียงแล้วก็ต้องซื้อต่อไปและซื้อครั้งแรกแล้วซื้อครั้งที่สองก็จะแพงกว่าครั้งแรกและซื้อครั้งที่สามก็จะแพงกว่าครั้งที่สองเป็นวัฏจักรที่ขยับราคาการใช้เงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือเป็นวงจรอุบาทของการเมืองไทยในขณะนี้